Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini.
สำหรับคลิปนี้นะครับ บอกเลยว่า Lamborghini 7 คันมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย
Yeah, Lamborghini, Lamborghini.
ตัดจบให้เป็น V10 Battle ดีกว่า เสียงของ V10 NA มันจะโทนไหนกันบ้าง
Alla ska see me, pulla på mitt gamla kvarter. För ingen där trodde på mig. Jag vill bara köra i slowmo. 500 hästar som Django. Kör 0 till 100 som Lambo. Trycker på gasen.
KevinBK จานปั้นสวัสดีครับ เอาไงวะวันนี้
มิกด้วย
Lamborghini 6 คัน เอาง่ายๆ วันนี้นะครับ Lamborghini 6 คันนี้นะครับพร้อมให้เพื่อนๆ เป็นเจ้าของ เรียกได้ว่าคนที่ชอบกระทิง อย่าพลาด วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ 6 คันนี้มีคันไหนบ้างไปดูกัน let's go
Lamborghini, Lamborghini. Yeah. Lamborghini, Lamborghini. Yeah. Lamborghini, Lamborghini. Yo, jag vill ha en Lamborghini. Jag vill att alla ska see me.
เป็นไง เริ่มต้นที่คันแรกจานนะครับ Lamborghini Huracan นะครับผม คันนี้เป็น Huracan Evo ขับ 4 ด้วยนะ ชื่อสีโคตรโหดอะ Verde Seven สีเขียวมุกอะเนาะเจ้าของก็หล่อฮะ <laughs> ตัวก็สูงอาจารย์ของเรานั่นเองนะ ใช่ไหมจานคาซ่าโอเคนะ เอาง่ายๆคันนี้ครับ config แบบก็มีกันอยู่แล้วนะในออนไลน์ใช่ป่ะ ออกมา 28.9 ล้านถูกต้องไหม วันนี้จัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆไปเลย 17.9 ล้าน โอเคป่ะ Let's go ดูนะภายนอกสีแบบนี้นะ สีพิเศษนะ Verde Silver นะครับ ยังไม่พอนะ detail ต่างๆ เห็นป่ะ ตามขอบด้านล่างอะตัวนี้จัดมาให้เป็นแบบ glossy black หมดเลย ซึ่งพวกนี้เป็นสีจากโรงงานคือเพิ่มทีแบบหลักแบบ 2-3 แสนนะ ใช่ป่ะ นี่ไม่ใช่งานแบบ wrap นะ คือแบบเป็นสีของรถเลยเนาะคือออปชันและ detailing ต่างๆอ่ะคือสวยงามมาก เรียกได้ว่าภายนอกนอกจากจะหล่อแล้ว ล้อเป็นลาย diamond cut แล้วเบรกเซรามิกนะครับผมคาลิเปอร์สี silver ดูดิ โคตรแบบเรียบหรูดูเท่เนาะอยากสตาร์ทเลยว่ะ นี่เป็นไง อ่ะ เปิดมาข้างในอีกใช่ป่ะ ตัวเบาะรุ่นนี้คือเป็นพิเศษนะครับ เป็นเบาะหนัง Nappa ใช่ไหม นอกจากนั้นอ่ะภายในยังเป็น green stitching หมดเลยถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นพวกนี้เพิ่มเงินทั้งนั้นนะ แผงประตูตรงนี้นะครับ เป็นหนังแล้วก็เพิ่มเป็น green stitching หมด ซิ่งเนาะ ซิ่งมาก ๆ จริง ๆ นะครับ แม้แต่พรมอ่ะ ตัวพรมเป็นขอบสีเขียวเห็นป่ะ พวกนี้คือเป็นแบบออปชันหมดเลยนะครับ แล้วก็ภายในตัวชุด front console ต่างๆเนาะ interior คือแบบ green stitching สวยงามจริง ๆ คันนี้นะครับเรียกว่าออปชันเต็ม สวย สตาร์ท มา เฮ้ย จานเดี๋ยววันนี้ทำ V10 Battle ด้วยเนาะ
จัดไปพี่
ใช่ป่ะ
ครับผม
วันนี้ต้อง V10 Battle อ่ะ ไม่งั้นไม่ได้เลยเนาะโอเค เป็นยังไง พอเป็น EVO แล้วมันก็เดือดอย่างเงี้ยเนาะช่วงนี้คือจะใกล้เข้าซัมเมอร์นะเพื่อนๆใช่ป่ะ
ครับผม
แล้วดูการแต่งตัวของพวกเราด้วยอาจารย์
แม่
โหดปะ แน่นจัด
แม่นจัดเลย
บอกเลยว่าเหงื่อท่วม <laughs> นะแต่ไม่มีปัญหาครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้รถสวยราคาดีนะครับ
ครับผม
อย่าลืมมาอุดหนุนผมนะพวกผมลุยร้อนลุยแดดนะ เพื่อเพื่อนๆเพื่อลูกค้าที่น่ารักทุกคนใช่ไหม
ใช่
เนาะเหงือกแห้งอยู่นะ <laughs> นิดหน่อยไม่เป็นไรฮะ
ครับผม
โอเคมาอ้าว roof lining Alcantara นี่ก็ option ใช่ป่ะพวงมาลัยก็เป็นแบบ racing cut นะฮะพอเป็น evo ปุ๊บจอใหม่นะครับผมตัวนี้แน่นอน cup holder มีมาให้ด้วยนี่เป็นไงก็อย่างว่า28 ล้านนะเนาะจะให้ขาดอะไรนิดๆหน่อยๆก็คงไม่ได้ใช่ไหม
ต้อง
จัดให้เต็มเลยแล้ววันนี้ 17.9 ล้านเพื่อนๆมาเป็นเจ้าของเลยกับ Lamborghini Huracan Evo นะครับผมขับ 4 ด้วยนะ
ขับสี่ครับ
ขับ 4 นะฟังเสียงกันหน่อยเปล่า
ครับผม
มาฟังกันเลยมา เปิดโหมดสปอร์ตให้ฟังไปเลยวันนี้มีหลายคันเอาสปอร์ตอย่างเดียวกันนะ
ครับผม
จัดไปนะ พร้อมยัง
อ๋อ
พร้อมยัง <laughs> เอาไงยั่วยั่วพร้อมยัง โอเคนะ
ฮะ
นิดนึงนะ
ครับผม
cold start แล้วนะ
ผมสตาร์ทแล้วครับ
โอเคครับเรียบร้อย เรียบร้อยนะ
โคตรดี
แบบนี้ว่าไง 17.9 ล้านอ่ะเอากลับไปจอดที่บ้านหรือที่ทำงานดีครับเพื่อนๆ
อ๋อ
นะ จะให้คุณพ่อซื้อให้หรือคุณแม่ซื้อให้ดีครับ
<laughs> ซื้อเองก็ได้
นะ จะโอนเงินด้วยธนาคารกรุงเทพหรือกสิกรดีครับ
โอเค
จะซื้อเป็นเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ดีครับผม
อ๋อ
จะให้เมียซื้อให้หรือว่าจะให้คุณพ่อซื้อให้ดีครับ
อ่า
เอ้ยเอาไงอะ
รองรับทุกรูปแบบ
<laughs> มาได้ทุกทางเลยใช่ป่ะ
ต้อง
เรียกว่านะวันนั้นกับวันนี้นะครับเพื่อนๆประหยัดไป10 ล้านเควินจัดให้เรียบร้อยแล้วอยากได้ทำไงอะ
โทรครับ
0948928924 หรือว่า 0651697777 นะครับอย่าลืมรถเดือดๆแบบนี้นะ
ครับผม
รถเดือดๆแบบนี้เฮ้ยช่วงนี้แบบคึกอะเนาะ T-Spec ขายแล้ว <laughs> Pure Edition ขายแล้ว
ไปหมดแล้วอ่ะ
<laughs> ไปหมดแล้ว GTR ฮะ
ครับ
ยังไม่ทันทำคลิปเลยดูดิ
ต้อง
โอ้ยรถมือหนึ่งออกไวเฉยฮะ
ต้อง
งั้นเดี๋ยวต้องเอามาเพิ่มเนาะ
ซูปราก็ไปแล้ว
โอเค Supra ไปแล้วคึกวะ เฮฮาว่ะเอาไงอะ
รถใหม่สั่งที่เราได้หมดเลยใช่ไหมพี่
สั่งได้เลยครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอามาสต็อกด้วยนะ
โอเคครับ
โอเค เอาไงอะ แลมโบยังอยู่
โอเค
<laughs> มาดิ
จัดไปฮะ
<laughs> โอเคนะ
ครับ
โอเคนะเพื่อนๆเฮ้ย คันต่อไปเป็นไง
ครับผม
มาไวปะ
มาไวจัด
ตาร์ทก่อนเลยร้อนสัตว์ <laughs> มาเลยอย่างเงี้ย cold start นะเนี่ย ดังใช้ได้ ดังใช้ได้ เฮ้ย ฟังไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้
โอ้โคสตาร์ท
ยังไง cold start โคตรดังแต่พอเวลา cold start เสร็จแล้วเรียบร้อยเลยเนาะ
ครับ
ถือว่าเสียงออกมาโอเคมากนะครับ
ปกติแล้ว
เรียกได้ว่าพร้อมเลย ยังไงอะฮะคันนี้ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 17.9 ใช่ป่ะ
ครับผม
อันนี้เอาไงอะ ก็อีกสัก 5 ล้านประหยัดไปใช่ป่ะ
อ๋อ
12.9 เป็นไง
โอเค
นะครับ ยังไม่พอมีสัญญาเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้ อีก 25 งวด
ใช้เงินออกรถ
ใช่ไหม คันนี้ใช้ออกรถแค่ 4.7 ล้านนะครับ ที่เหลือผ่อน 0% 25 งวดเว้ยฮะ Lamborghini Huracan LP 610-4 นะครับ ปีคศ 2015 ตรงนะคันนี้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ยังไม่พอชุดแต่ง Wall Steiner เต็มลำ wrap สี Matte Black ให้ด้วย 12.9 อ่ะ ราคาแบบ 992 เรียกได้ว่าจัดไฟแนนซ์แล้วก็เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อก็คือจะไม่โดน VAT โดนดอกเบี้ย 12.9 ที่ว่านี้คือเบ็ดเสร็จ เบ็ดเสร็จที่ว่านี้ก็คือพร้อมออกใช่ไหม พร้อมออกพร้อมซิ่งของแต่งเพียบใช่ปะ
ครับ
กับรถคันนี้เลยเนาะรูปเรียบอะไรมีเพียบ
เยี่ยม
คลิปแยกก็มี
ต้อง
ขึ้นให้ดูไหม
ขึ้นเลยครับ
โอ้โหโหดๆเลย วันนี้บอกเลย Lamborghini 6 คันเนี้ยนะครับ เกินครึ่งเป็น potential แบบหายไปแล้วเนาะใช่ไหมเพราะนั้นรีบมาจับจองรีบมาจับจองเนาะ
อ๋อ ครับ
นะครับผมมาฟังเสียงกันหน่อยไหมล่ะ
ครับผม
คันนี้ได้ท่อ capristo นะเฮ้ยใช่ไหมท่อ capristo เดี๋ยวต้องลองฟังดูนะฮะ Strada ก่อนเนาะ
ครับ
cold start เสร็จเรียบร้อย นี่อย่าลืมนะเห็นว่าเราต้องเตือนตลอดว่า cold start เรียบร้อยใช่ไหม
ให้น้ำมันเข้าไปหมุนก่อน
ใช่ครับผมนะ revving นะ
ครับผม
นี่
อันนี้หมดอะไรครับ
Strada ครับผม
โอเคครับ
ไปสปอร์ตเลยดีกว่าเนาะหลายคันวันนี้
ครับจัดไป
มา เป็นไง
ฟ้าคำราม
ดังเป็นพิเศษอะพิภพคำรามอีกแล้วเหรอ Attack on Titan น่ะ
ก็ได้เลย
ใช่ป่ะ สุดนะ
ครับ
คือต้องบอกคันนี้คือ คุณขับ Lamborghini Huracan ปี 15 แบบโมเดลใหม่ๆ แบบเนี้ยใช่ป่ะ
ครับ
ออกรถ 4 ล้านกว่าบาทขับแลมเลยนะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดคนไหนมีรถคันเดิมที่อยาก turn นะครับ เอามา turn ได้เลย turn เป็นเงินดาวน์ได้เลยมี Porsche มี Lambo รุ่นอื่น
ครับ
หรือว่ามีคันไหนๆ เอามา turn ไหม เอามาดูเลยนะ มี Porsche มี Benz มี BM เรารับ turn หมดใช่ป่ะนะ
สองคันรวมเป็นหนึ่งคันก็ได้
สองคันรวมเป็นหนึ่งก็ได้เอาผ่านมาเลยนะ
โอเค
ใช่ป่ะ
ครับผม
คือแบบรับหมดอะเอาผ่าน Vellfire อะไรมาได้เลยนะครับผมเอามาแซมเป็นเงินดาวน์ลดครึ่งเพิ่มอีกครึ่งอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ครับ ต้อง
อยากส่งอะใช่ป่ะ
ต้องครับ
อยากให้เพื่อนๆได้ขับรถสวยราคาดีเนาะ
เดี๋ยวครับผม
เควินกับจอห์นแฟนก็ต้องทำงานเยอะหน่อยนะ
จัดไปครับ
โอเคไหม
ครับผม
คันต่อไป มาเลยเป็นไงอะฮะ
ครับ
สวัสดีครับ V2 สวัสดีครับ นี่เป็นไง Lamborghini Aventador LP 700-4 นะครับผม ข้างหลังผมนี้ เปิดปีกลอยเพื่อนๆ เป็นเจ้าของแล้วใช่ไหม 40 ล้านในวันนั้น ประหยัดไปเกินครึ่งกลายเป็น 17.9 ล้านในวันนี้ ไม่บังละเชิญครับ นี่เป็นไง ฮะ รับไวน์ไหมฮะ รับไวน์ไหมครับผม ถือรอแล้วเทไวน์ <laughs> เทไวน์รอใช่ป่ะ เทไวน์รออยากวางโต๊ะไวน์ตรงนี้แล้วเทเลยอ่ะ ได้ไหมอ่ะฮะมีV2จอดอยู่ในบ้านนะครับ บอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบรถที่มีความแตกต่าง Sister Doors ที่มีความโดดเด่น สี Nero Alde ที่มีความดุดันนะครับ แล้วก็เครื่อง V2 ที่คำรามยันไฟลุกเลยเนาะ เปิดให้ดู ก็บอกเลยครับวันนี้ 17.9 ล้านเพื่อนๆ มาเป็นเจ้าของได้เลยครับ กับรถ Aventador คันนี้วิ่ง 30,000 เนาะอยากเปลี่ยนโมเดลนะฮะ <laughs> มาอุดหนุนหน่อยฮะ <laughs> ช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับ
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ
ขอบคุณครับพี่ <laughs> นี่ไง โอเคนะ คันต่อไป เมื่อกี้ดู V12 ไปแล้ว บอกเลยว่าโหด วันนี้มาเจอ Special Edition ดีกว่าเนาะ
ครับ
หล่อเนาะ
รอไปอีกครับ
สตาร์ทก่อนเลยนะกัน
อ่า
สตาร์ทก่อนเลยนะ มาแบบเงียบๆ 250 คันทั่วโลกอาจารย์ใช่ปะ
ก็
26 ล้านในวันนั้น วันนี้ 5.89 ล้าน บอกเลยว่าหายากมากนะคันนี้ใช่ไหม
หายากครับ
เนาะ
บ้านเราสองคันใช่ไหม
ติดจอง
อ๋อ <laughs>
<laughs> หันไปปุ๊บติดจอง
โอเค
<laughs> เรียบร้อยนะครับ ก็เลยมาให้ดูนะ
ครับ
ว่าแบบว่ามันเรียบร้อยไปแล้วอะคันนี้ก็ถึงบอกครับ 3 ใน
ต้องไว
6 คือเรียบร้อยไปแล้วเนาะ
ต้องไวครับ
ต้องไวจริงๆต้องไวจริงๆนะรีบมานะรีบมานะครับผมเนาะก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะรถ
ครับ
V10 นะเนาะชอบแบบชอบรูปลักษณ์นะของตัว First Gen Gallardo
ใช่ ใช่
นะครับก็ง่ายๆ Special Edition นะครับ ถือว่า เก็บไว้เป็น Social Footprint แล้วกันพูดอย่างนี้ได้ไหมใช่ป่ะ
นี่ <laughs>
เออก็จะได้เห็นนะเพราะว่า 250 คันทั่วโลก สีส้ม 2 คันในไทยเองอะเนาะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
คันนี้ number 99 เนาะ
เลขสวย
เลขสวยมากเลขสวยมากแล้วก็ได้ส่วนของเป็นของพิเศษแบบเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น rack steering ใหม่ ช่วงล่างใหม่ชัสซีนะมีการเพิ่มความแข็งแรงที่เสา A ด้วยนะ
ครับ
ให้แบบครบถ้วน Sport Exhaust System อย่างเงี้ยคือให้มาครบเลยแล้วก็อัตราทดเกียร์นี่คือสำคัญมาก 1-5 แบบ short เนาะเรียกได้ว่าคันนี้นั่งลื่นเลยฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องมีคลิปด้วย
มีคลิปด้วย
ออกไป test ด้วยคันนี้
ใช่ถูกต้องแบบโหเสน่ห์สุดๆ ออก test ปุ๊บเรียกได้ว่าจองเลย
อ่า
นะครับ เนาะ
ต้องไวนะ
โอ้โหต้องไวจริงๆแล้วก็
คันนี้คือลูกค้าที่พี่บอกว่าเขาไม่ได้ดูคันนี้ไว้แต่พอเขาดูคลิปแล้วเขาจองเลยใช่ไหม
ถูกต้องคันนี้คนเดียวกันเลยนะฮะคือแบบในหัวแบบไม่ได้มี
อ๋อ
Lamborghini แต่ว่าพอเห็นคันนี้แบบต้องเอานะฮะก็ไม่แปลกเพราะว่ารถคันนี้แบบสามารถเซลล์ตัวของเขาเองได้ด้วยความที่เขาเป็น
อ๋อ
Special Edition อยู่แล้วด้วยนะฮะ
ครับ
ฟัง Revving สักหน่อยไหมล่ะ
สักหน่อยครับ
สักหน่อยเนาะเออ ตามสไตล์ท่อเดิมสต็อกใช่ปะรถปี 2006 วิ่ง 20,000 กว่าดูดิใช่ปะโคตรใหม่แล้วอะเนาะ
ใหม่จัดนะ
ขอบคุณพี่ที่มาอุดหนุนผมนะครับ <laughs> ผมจะไม่ลืมพี่เลยนะฮะ
<laughs>
ในวันนี้ก็คือก่อนนอนนะครับก่อนแปรงฟันเนี่ยก็หน้าพี่นั่นแหละนี่เป็นไง
ปากหวานนะด้วย
<laughs> พี่บอกไอ้ห่าคนลุก <laughs> เกินไปแล้วเกินไปแล้วนะ
ครับ
คันต่อไปเลยปะล่ะ
จัดไปครับ
เอ้ย แวบมาแล้วอะใช่ปะ
รวดเร็วรวดเร็ว
นะ เรามาอยู่ที่ Lamborghini Huracan RWD นะ
ครับ
พอเป็น Rear Wheel Drive ปุ๊บ เรียกว่า ก็มีเสียวให้ได้ลุ้นบ้างนะ สามารถแบบสะบัดตูดได้นิดหน่อยฮะ
ต้องครับ
แต่ว่าด้วยความที่เป็น Evo นี่ฉลาดมากนะสะบัดเสร็จกลับที่เลยเนาะใช่ไหมคลิปพี่กิกี้ก็มีเป็นไงใช่ป่ะ
ครับ อืมใช่ครับ
ขับ Rear Wheel Drive โคตรโหดเลยเนาะ
ถูกต้อง
ใช่ป่ะปื๊ดปื๊ดปื๊ดกลับที่กลับที่หมดนะลูกพี่บอกขับโคตรง่ายใช่ไหมเออแน่ดิลูกพี่โปรอ่ะใช่ป่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วอย่างพวกเราอ่ะแต่ไปลองมาแล้วขับง่ายจริงนะฮะเนาะโอเคนะ
ขับได้ ใช่ครับ ครับผม
สตาร์ทดีกว่าร้อน
จัดไปครับ
เดือดนะคันนี้ สตาร์ทเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับผม
ฟังเสียงสักหน่อยไหม
โอนสตาร์ทเรียบร้อย
สปอร์ตไปเลยนะครับ พี่พบคำรามเนาะ บอกเลยว่าเดือดนะครับสำหรับคนที่ชอบรถ Huracan Evo เนี่ยข้อดีของเขาคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
พอเข้าโหมด Strada เราบ้านเลย
อ่าใช่
พอเข้าโหมดสปอร์ตคือทันทีลั่นนะ
ต้องครับ
คือแบบเขาทำแบบให้แบบมันมี significant difference เวลาเปลี่ยนแปลให้หน่อยดิ ทำให้แบบมันเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด
มีความต่างเออ
ไม่ใช่แบบจากสปอร์ตจาก normal ไปสปอร์ตกลายเป็นเหมือนแทบไม่ต่าง อันนี้คือแบบ
อ่าฮะ
Strada ไปสปอร์ตคือ คนละโลกคนละคันใช่ไหม
ชัดๆเลยใช่
คือแบบถือว่า good job Lamborghini ใช่ป่ะทำได้ดีนะ
ครับผม
I love you man
<laughs>
เอ้ยเกินไป <laughs> ชอบกระทิงอ่ะใช่ป่ะ
ครับใช่
นะ พี่ไม่เป็นไร
ใช่ได้แล้ว <laughs> โอเคโอเค
พี่ยังซื้อได้อยู่พี่ ใช่ป่ะยังมาซื้อได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
นะครับเอาง่ายๆ25 ล้านในวันนั้นเหลือ 15.99 ในวันนี้นะครับผม
ครับ
ก็ 10 ล้านหายไปใช่ป่ะ10 ล้านหายไปกับรถไม่
ถูกต้อง
29,000 เนาะ แล้วก็ได้เป็นแบบสี Verde Mantis อาจารย์ Mantis ที่แปลว่าตั๊กแตนรู้ป่ะ
ตั๊กแตน
Mantis อะแล้วก็ภายในก็จะได้ออปชั่นแบบคาร์บอนต่างๆ ครบถ้วนนะฮะ
ครับ
ความที่เป็น rear wheel drive ก็จะได้ความสนุกในการขับขี่นะฮะแล้วก็ช่วงล่างที่จะกระด้างน้อยลงมาอีกระดับหนึ่งนะถือว่าขับสบายมากนะเป็นรถที่
ครับผม ครับ
คุณผู้หญิงขับได้ คุณผู้ชายหวดได้นี่เป็นไงใช่ป่ะเพราะคุณผู้หญิงคงไม่เอาไปหวดใช่ป่ะ
อ่า ใช่
หรือมีผู้หญิงคนไหนหวด
ก็ต้องมีบ้างแหละผมว่า
คอมเมนต์มา
แหม
คอมเมนต์มาดิ อยากเจออ่ะ
เดี๋ยว ขอไปถ่ายด้วย
ใช่
นะ
15.99 ล้านอ่ะยังไงอ่ะนะ
สวยนะ
ราคามันโคตรดีนะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะขับ EVO แล้วนะเฮ้ยใช่ไหม
ขับหลังด้วย
ขับหลังเลยนะเฮ้ย
ครับ
นะ มาเอาด่วนมาเอาด่วนอยากได้ทำไง
โทรครับ
0948928924 หรือว่า 0651697777 นะครับผม
ครับ
kevinbkk รออยู่นะ
ครับ
AO รออยู่ Assistant Owner คุณโบนี่เป็นไง
อ่า
นะ ติดต่อนัดรับปุ๊บที่บ้านมีรถคันไหนแบบอยาก turn อยากขายติดต่อเข้ามาเลยครับ เราจะทำการทำงานให้แล้วก็เพื่อนๆได้รับรถใหม่กลับบ้านสบายใจเนาะ
ครับผม ครับ
A few moments later.
จาก6กลายเป็น7คันนะจาน
โอ้โห มาพอดีเลย
เชิญ ให้โดโซ
<laughs>
ให้โดโซใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเคซามาเดส
โอเค
เก่งกิเดสกะ
นี่ ญี่ปุ่นก็ได้เหรอ
ได้แค่นี้แหละ <laughs> ใช่ป่ะ
นะครับ
ลงเลยไหมจาน
ลงเลยครับผม
เคยดูว่าคลิปแบบคนญี่ปุ่นรีวิวรถอ่ะ
เออ
เนี่ยที่ชอบยืนอย่างเงี้ย นะ
แล้วรถก็ลงใช่ไหม
ใช่
ทับเท้านะ
ตีนแตกนั่นน่ะ
Django, kör 0 till 100 som Lambo. Trycker på gasen, yeah we go. Allting vi gör det blir fett. Jag kommer aldrig någonsin att bli mätt. Lamborghini silhouette, Lamborghini lika vit som min dress. Lamix-mannen är europé. Krigat länge, livet ger alltid test. Känner
Lamborghini Huracan Evo นะคันนี้เป็นขับ 4 ด้วยเนาะ
ครับ
หล่อปะล่ะ
เออ
รถสีดำแรปฟิล์มใสด้านกลายเป็นสีดำด้านนะครับ สวยไหม
สนใจครับ
คันนี้นะต้องบอกว่า
novitec
ไม่ได้เป็นตัวจุดระเบิดแล้วแต่กลายเป็น novitec ไปเลยนะเพราะนั้นเป็น novitec Full นะคันนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
แบบโอ้โหแล้วก็ปลายท่อนี่คือชุดท่อนี่เป็นท่อของตัว Klein นะ Klein ปลายคาร์บอนเสียงลั่นอยู่คันนี้เคยรีวิวเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ไหมเรียกได้ว่าวันนี้ มาพร้อมหน้าพร้อมตาแบบเป็นวันแบบรวมญาติใช่ป่ะ นะ Lamborghini 7 คันมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย <laughs> มาแล้วเป็นไง
เรียบร้อ
นะ
ย
เรียกได้ว่าตลาดปลาซึกิจิใช่ป่ะ
<laughs> สดสด
ลงปุ๊บขึ้นใส่ปั๊บนะ
สดสดๆเลย
Lamborghini Huracan Evo ขับ 4 นี่เป็นไง Novitec อ่ะสตาร์ทก่อนนะครับผม รถสวยราคาดีนะฮะใช่ไหม คันนี้เป็นไง สวยเนาะท่อ Klein คาร์บอนนะเว้ยปั้น
ครับ
อย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นนะฮะดังนะเว้ย
ดังดิ
ใช่ป่ะ
ลั่นเลย
คันนี้นะครับเรียกว่าราคาพิเศษเหมือนกันเพราะออกห้างนะวันนั้นประมาณ27 ล้านกว่ากับออปชั่นแบบนี้ใช่ป่ะ
ต้องครับ ถูกต้อง
วันนี้ก็จัดให้ไปเลยนะฮะ 16.99 รถ วิ่งแค่ 14,000 โลน่ารักอะ
น่ารักครับ
เนาะราคาดีนะบอกเลยใช่ป่ะ
ราคาดีด้วย
ราคาดีแล้วเสียงดีหรือเปล่า
เสียงดีดิ
ฟังหน่อยดิ
อ่านสักหน่อยครับ
มาดิ ว้าวได้เรื่องปะ
สุดยอด
โอเคนะ
โอเคเลยฮะ
รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องนะ
โฮสตาร์ทแล้วนะ
กระเบื้องแตก
รู้เรื่องกระเบื้องแตกโอเคนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถสีดำนะครับสีดำเงานะครับแล้วก็ wrap เป็น wrap ใสด้านเนาะ
ครับผม
ทำให้รถแบบดูดำด้านดุ full novitec นะเต็มเต็มเหนียวเลยนะ
เหนียวครับ
ใช่ป่ะพร้อมลุยเนาะ
พร้อมลุยครับ
โอ้โหวันนี้นะครับ Lamborghini 7 คันมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายใช่ไหมโหดอะ
ครับ
เนาะคันต่อไปเลยปะล่ะ
จัดไปครับ
Let's go man มาดิครับใช่ป่ะ
คันนี้เห็นหน้าไม้แล้วแบบ
ของดีใช่ป่ะ
ดี
Save for last ใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหมแบบของอร่อยเนาะเรียกได้ว่าเป็น main course ใช่ไหม
ต้องครับ
เนาะ
ครับผม
ซื้อเหอะคันนี้ main course ใช่ป่ะ มาซื้อ main course ผมไหมใช่ป่ะ
ครับ
บอกเลยว่า Pirelli 3 ดาวนี่เป็นไง
นี่
ไม่ใช่มิชลินนะ
ไม่ใช่มิชลิน
<laughs> Pirelli นะสัตว์ใช่ป่ะนะ
<laughs> ดีกว่า ครับ
STO ชื่อก็บอกแล้ว Super Trofeo Omologata นะ Track Ready นะฮะ
ครับ
จิตวิญญาณ DNA ของ Lamborghini ที่เป็นวิญญาณของนักแข่งอยู่ในรถคันนี้หมดแล้ว โอ้โห เพราะนั้น 30 กว่าล้านนี่ไม่ใช่ราคาที่แพงเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ
ต้องบอกว่ามันคือรถที่ พร้อมทะยาน แล้วก็เป็นรถที่เป็น ICE ใช่ป่ะ
คือ
ICE Internal Combustion Engine นะ ใช่ป่ะ มีความรู้อีกแล้ว ใช่ป่ะนะ มีความรู้อีกแล้วนะครับ เป็นรถที่เอาง่ายๆเป็นรถสันดาปนะครับไม่มีระบบไฮบริดไม่มีระบบอะไรมาเกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
ก็เป็นรถที่เป็นเครื่อง V10 NA last of its kind เพราะว่าตัวใหม่มาปุ๊บ กลายเป็น Temerario Hybrid ถูกต้องไหมจาก V10 กลายเป็น V8 ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นลั่นๆละ เพราะนั้น collectible item ครับนะครับ ฝาหน้าเปิดแบบ reverse ครับ ภายในประตูคาร์บอนหมดครับ เบาะที่นั่งอยู่เบาะคาร์บอน 800,000 กว่าครับ ภายใน Alcantara ทั้งลำครับ หลักแสนครับผม พวงมาลัยนี่ก็ Alcantara ครับ เป็นไง
สุด
นี่มันดิกชันนารีพูดได้หรือเปล่า ใช่ปะ
ๆความรู้เราแน่นจริง
ใช่ปะ
ครับ
โหเพิ่งเปิดมาเมื่อกี้เลย แซวเล่นโหรู้อยู่แล้ว สตาร์ทเลยปะล่ะ
มาครับ
37.9 ไม่ต้องวันนี้ 33.9 2,000 โลไม่จดทะเบียนนะครับ Renazzo Motors Are you ready?
รถใหม่ ครับผม
รถใหม่นะครับ เป็นไง
เสียงดี
เสียงดีปะ หน้าจอไม่เหมือนชาวบ้านนะจาน ใช่ปะ
ครับ
หน้าจอไม่เหมือนชาวบ้าน บอกเลยว่าดุมาก สักหน่อยไหม
สักหน่อยครับ
นะ
ครับ
Trofeo เลยนะ
โตฟิโอ
นี่ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โอเคปะ
สุดยอด
เดี๋ยวตอนจบเราตัดจบให้ดีกว่าเนาะ
โอเคครับ
ใช่ไหม
ครับ
ตอนจบเราตัดจบให้เป็น V10 Battle ดีกว่านะครับ V10 Battle ของเราก็จะมีตัว Huracan LP610 เนาะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เป็น Huracan Evo คันหนึ่งแล้วกันเนาะ
ครับผม
อีกคันหนึ่งผมว่าเป็น STO ดีกว่าจานปั้นนะ
จัดไป
เรียกได้ว่า 3 คันเนี้ย3 คัน 3 สไตล์เนี่ยเรียกว่า 3 เจนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเสียงของ V10 NA มันจะโทนไหนกันบ้าง อยากรู้ยัง
อยากรู้ครับผม
นะโอ้โหบอกเลย มันแน่นอนนะครับผมเป็นไฮไลท์ของตัวนี้เลย
ครับ
เป็น main course ของคลิปนี้เลยนะ
ต้องดูนะ
แบบบึ้มบึ้มบึ้มอ่ะไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เราก็เบิ้ลให้เพื่อนๆฟังแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่แบบเอาให้ฟังแบบพร้อมกันเลยนะดูว่าเสียงโน้ตมันจะแบบรู้คีย์หรือเปล่า <laughs> ใช่ป่ะ
เอ้ยใช่ใช่
เพื่อนๆร้องเพลงแบบถูกคีย์ป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
เออ <laughs> ครับผม
มารู้คีย์เลยนะ อยากได้ทำไง
โทรครับ
0948928924 หรือว่า 0651697777 นะฮะ Kevin BK กับจันปั้นรถสวยราคาดีนะครับผม กด subscribe ไว้
ครับผม
see first ไว้ ไม่แน่ ดีไม่ดีเพื่อนๆนะครับแบบที่แบบกำลังดูรถอยู่อาจจะได้เป็นเจ้าของรถแบบงงๆนะครับ บางคันที่แบบเพื่อนๆอาจจะยังนึกไม่ถึงใช่ป่ะแต่ว่าแบบเราได้มาในแบบ
ครับ
โอ้โหมาในเวอร์ชั่นที่แบบโคตรพร้อม เรียกว่าโคตรพร้อมนะ
ต้องครับ
เพื่อนๆอาจจะได้เป็นเจ้าของรถแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะครับ
อ่า
ใครอยากเสียวนะครับ กดปุ่ม subscribe ไว้เลยนะ โอเคป่ะ
<laughs> ครับผม
ได้เนาะ
ได้ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบอกเลยว่า
ครับผม
Lamborghini 7 คันมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ
ยอด
โอ้โห สุดยอดจริงๆนะแค่คิดก็ขนลุกซู่
ครับ โอเค
นะครับผมนะ
ครับ
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า
ครับ
รถสวยราคาดีเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
subscribe เอาไว้
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Lamborghini, Lamborghini. Yeah. Lamborghini, Lamborghini. Yeah. Lamborghini, Lamborghini. Yeah. Lamborghini, Lamborghini.
Yeah. Lamborghini, Lamborghini. Ah. Har en guzze med Cala Gallardo. Ögon röda som Diablo. Hon har med trap som the Bando. Drömmer om Murcielagos. Jag på en wave, jag på en wave, jag på en wave. Finns ingen i gamet som gör det som mig.